ย่าย่ามาแล้วจ้า
ต้นตีนตุ๊กแก ไม้เลื้อยประดับผนังและรั้วที่จะมอบความร่มรื่นให้แก่บ้านค่ะ ต้นตีนตุ๊กแกจัดเป็นไม้เลื้อยอีกชนิดหนึ่ง ที่คนนิยมนำมาปลูกเพื่อประดับบ้าน โดยมีถิ่นกำเนิดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกได้แก่จีน ญี่ปุ่น และเวียดนาม เป็นไม้ล้มลุกหรือวัชพืชชนิดหนึ่งที่สามารถทนต่ออากาศที่มีความแห้งแล้ง ได้เป็นอย่างดี ต้นตีนตุ๊กแกลักษณะทั่วไปนั้นนะคะ เป็นพืชที่มีลำต้นเถา มีรากขนาดเล็กแตกออกตามข้อเพื่อยึดเกาะและดูดซึมอาหาร ถือเป็นไม้เลื้อยชนิดหนึ่งนะคะ ที่คนนิยมนำมาปลูกเพื่อประดับบ้าน ซึ่งจะช่วยสร้างความร่มรื่นและเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับตัวบ้าน และรั้วบ้าน ใบของต้นตีนตุ๊กแกนั้นจะมีลักษณะคล้ายกับตีนตุ๊กแกที่คอยเกาะตามผนังหรือรั้วเพื่อเลื้อยเจริญเติบโตขึ้น จึงเป็นที่มาของพันไม้ชนิดนี้ว่า ต้นตีนตุ๊กแกค่ะ ต้นตีนตุ๊กแกเป็นไม้เลื้อยที่สามารถเติบโตได้รวดเร็ว หากจะนำมาปลูกไว้บริเวณบ้าน ควรปลูกใกล้กับผนังหรือรั้วบ้าน เพราะเมื่อต้นตีนตุ๊กแกโตเต็มที่แล้ว จะเลื้อยและขยายวง วงกว้างออกไปนะคะ อาจจะใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า ปี ก็จะเติบโตนะคะ จะทำให้บ้านดูรกจนอาจจะทำให้มีสัตว์ที่มีพิษเข้ามาอาศัยอยู่ได้ เวลาเติบโตเขาก็จะเลื้อยไปพัน เลื้อยพันต้นต่างๆที่อยู่ใกล้ๆนะคะ อย่างในในภาพนี้นะคะ เขาก็เลื้อยพันต้นขนุนข้างบ้านค่ะ เขาจะพันไปทั่วเลยนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ ลำต้นเขาจะเริ่มโตขึ้นขยายขึ้นค่ะ แล้วก็จะแตกกิ่งแขนงเล็กๆนะคะ ใบเหลืองๆนั่นคือใบอ่อนค่ะ ใบที่แก่แล้วจะเป็นสีเข้ม ตามข้อใบจะมีรากนะคะ มีรากเพื่อยึดเกาะสิ่งที่อยู่ใกล้ค่ะ การปลูกต้นตีนตุ๊กแกไม่ยากค่ะ เพียงนำกิ่งมาปลูกให้แนบชิดกับผนัง หรือสิ่งที่เราจะให้เขายึดเกาะ หลังปลูกรดน้ำให้ชุ่มทุกวัน หนึ่งสัปดาห์นะคะ รากก็จะเกาะยึดและไต่เลื้อยขึ้นไปเรื่อยๆ ต้นตีนตุ๊กแกสามารถเจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนซุย หรือดินปนทรายนะคะ ชอบแสงแดด แต่ก็สามารถปรับตัวให้อยู่ในที่มีแสงแดดรำไรได้ค่ะ ในช่วงแรกๆควรขยันตัดแต่ง จะช่วยให้ต้นแผ่ขยายติดแนบกับกำแพงหรือต้นไม้ที่เราต้องการได้ค่ะ ส่วนที่จะให้ต้นตีนตุ๊กแกแผ่ขยายเต็มฝาผนังนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาใช้เวลาประมาณ สามถึงสิบ ปีค่ะ ก็จะเกาะติดผนังแน่นค่ะ หนา มองดูแล้วเขียวสวยงามสดชื่นตานะคะ เมื่อปลูกใหม่ๆ ปีสองปี ก็จะเป็นดังนี้นะคะ คือต้นตีนตุ๊กแกจะยังไม่แผ่ไปเต็มผนังค่ะ ต้นตีนตุ๊กแกไต่ขึ้นต้นไม้อื่นอย่างอิสระค่ะ ต้นตีนตุ๊กแกไม่ก่อให้เกิดปัญหากับโครงสร้างของกำแพงนะคะ เพียงแต่ทำให้ผิวหน้าของกำแพงที่ฉาบไว้ผุกร่อนหรือเป็นรอย ซึ่งคงไม่สวยงามมากนัก เวลาที่เราต้องการจะรื้อต้นไม้นี้ออกไป ผู้ที่รักการปลูกต้นตีนตุ๊กแกก็ต้องหาวิธีป้องกันไว้ก่อนนะคะ